สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาพบกันในวันอังคารที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็อัปเดตข่าวสารของสโมสรกันเหมือนเดิมครับวันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากนะครับเกี่ยวกับประเด็นบทสัมภาษณ์ของอดีตประธานสโมสรอินเตอร์มิลานนะเขาพูดเอาไว้นะครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากจบฤดูกาลนะครับเขาจะลองดูซิว่าจะสามารถดึงตัวลิโอเนลเมสซี่ไปร่วมทีมได้หรือเปล่าโอ้ เป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับสื่อก็หยิบยกเอาบทสัมภาษณ์ตัวนี้ไปเล่นเป็นข่าวไปทั่วโลกเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของตลาดซื้อขายต่างๆด้วยนะวันนี้เนี่ยใครที่ นึกถึงกองหลังนะครับฤดูกาลหน้าเราอาจจะได้ชองแกลโตดีโบนะดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสที่ปล่อยไปให้กับชาวเก้ยืมใช้งานเนี่ยกลับมาร่วมทีมเนื่องจากวิกฤตนะครับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ที่อาจจะทำให้ชาวเก้ไม่สามารถเซ็นสัญญาถาวรกับโตดีโบได้นะเดี๋ยวก็มาติดตามกันนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดณเวลานี้ใครที่สนใจร่วมสนุกนะครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับใน description แปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใครที่รู้สึกว่ามีอาการปวดเมื่อยนะครับปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง ไลน์ แอท ซี ที เอช หนึ่งสองสาม แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ต่อ สาม นะครับใครที่เข้าไปสั่งเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่า แนะนำมาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยนะอ่ะมาดูข่าวของเราวันนี้ครับเริ่มต้นด้วยข่าวเศร้ากันก่อนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ คุณแม่ของเป๊ปกวาเดียล่าครับดอลล่าโซล่า นะคาบริโอนะครับท่านนี้ นะก็เสียชีวิตนะครับในวัย แปดสิบสอง ปีด้วยไวรัสโควิด สิบเก้า นะก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นในวงการลูกหนังนะครับเป๊ปปัจจุบันก็เป็นกุนซือแมนซิตี้นะหลายๆทีมครับ ออกมาแสดงความเสียใจไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลบาร์ซ่าเองบาเยิร์นมิวนิกหรือแม้กระทั่งทีมอื่นๆที่ไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับเป๊ปกวาเดียโอลาก็ออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับจริงๆท่านก็อายุเยอะแล้ว แปดสิบสอง แต่ไม่ควรมาเสียชีวิตด้วยไวรัสการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเป็นสิ่งที่ก็ไม่ได้คาดฝันมาก่อนแล้วตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยว่าเป๊ปจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าเพราะว่า คุณแม่เสียชีวิตที่บาร์เซโลนานะครับซึ่งเป๊ปก็กลับมาเยี่ยมครอบครัวที่บาร์เซโลนาเช่นเดียวกัน ในช่วงที่ไม่มีฟุตบอลเตะนะครับเดี๋ยวต้องรอแหล่งข่าวยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเป๊ปเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะก็ขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอีกหนึ่งข่าวเศร้าที่เกิดขึ้น เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับอดีตโค้ชของบาร์เซโลนาครับที่มีชื่อว่าราโดเมียอันติชนะครับเป็นชาวเซอร์เบีย เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีแต่ว่าไม่ได้เสียชีวิตจากไวรัส COVID19 นะครับสาเหตุยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเสียชีวิตจากอะไรนะครับทำไม สื่อถึงพูดถึงกันเยอะสำหรับราโดเมียอันติชนะครับมาดูที่หน้าเว็บไซต์ของมุนโดนี่ดูนะครับโอ้โหเนี่ยเปิดมามีแต่ข่าวของอันติชทั้งนั้นเลย นะครับ เนื่องจากเป็น คนแรกครับบนโลกฟุตบอลเลยที่คุมทีมทั้งบาร์เซโลนา แอตเลติโกมาดริดและเรอัลมาดริดครับคุมทั้งสามทีมใหญ่ ของบาของสเปนเลย นะครับเป็นคนแรกและคนเดียวฉายาของเขาคือมิสเตอร์ฟุตบอลนะครับก็คือหนึ่งในคนที่ เข้าใจในฟุตบอลมากที่สุด นะครับเคยพาแอตมาดริดคว้าแชมป์ลีกมาแล้วด้วย นะนี่ก็จากไปอย่างสงบนะครับในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีตอนคุมบาร์ซ่าเนี่ยคุมแค่สั้นๆครับหกเดือนนะตอนเดือนมกราคมปี สองพันสาม ถึงมิถุนายน สองพันสาม ก่อนที่แฟรงค์ไลกาดจะเข้ามารับช่วงต่อ นะครับก็เข้ามาคุมทีมชั่วคราวนะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสุขภาพของผู้ใหญ่ในในบ้านด้วยในครอบครัวเด็กเล็กนะครับก็ดูแลกันให้ดีนะช่วงนี้อันตรายนะครับมาดูประเด็นของลิโอเนลเมสซี่กันหน่อยนี่นะครับหลายคนน่าจะได้อ่านแล้วในเพจของผมนะครับแต่ว่าก็มีอีกหลายคนเลยที่ไม่ได้ติดตามแต่ว่าวันนี้ก็มาสรุปให้ฟังนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของมักซิโมโมลัตติครับในภาพกลมๆนี้นะเป็นอดีตประธานสโมสรอินเตอร์มิลานปัจจุบันเนี่ยก็รับหน้าที่เป็นประธานกิตติมศักดิ์ นะครับเขาออกมาให้สัมภาษณ์ถึงลิโอเนลเมสซี่เขาบอกว่าบางทีเนี่ย เราอาจจะพิจารณานะครับสลับขั้วระหว่างเลาตาโร่มาร์ติเนสกับลิโอเนลเมสซี่เพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็ให้ความสนใจในตัวเลาตาโร่ แล้วอินเตอร์มิลานเนี่ยก็โอ้โหแน่นอนว่าอยากจะได้เมสซี่มาร่วมทีมนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยครั้งหนึ่งเคยมีบทสัมภาษณ์ออกมาว่าอินเตอร์มิลาน เอซีมิลานยักษ์ใหญ่ในเกาโชเซราอิตาลีเนี่ยต่างต้องการเซ็นสัญญากับเมสซี่นะครับตั้งแต่เป็นดาวรุ่งเลยอายุ สิบเจ็ด สิบแปด นู่นเลยนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำได้แต่พอมาณเวลานี้เขาบอกว่าโอกาสเปิดกว้างนะครับเมสซี่ not impossible for Inter ไม่ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้วสำหรับอินเตอร์มิลานในการเซ็นสัญญากับเมสซี่นะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่คิดว่าการเซ็นสัญญากับเมสซี่จะเป็นเพียงแค่ความฝันที่เป็นไปไม่ได้หรือว่าเป็นความฝันที่เพ้อเจ้ออีกต่อไป เมสซี่กำลังจะหมดสัญญาเหลือสัญญากับบาร์ซ่าแค่ปีเดียวนะครับถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และแน่นอนหลายทีมต่างก็จับจ้องในตัวของเขา อินเตอร์คือหนึ่งในนั้นผมไม่รู้หรอกว่าผลกระทบจากไวรัส COVID19 เนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเราอาจจะได้เห็นสิ่งแปลกๆในช่วงปลายปีนี้นั่นก็คือการยื่นสัญญาแบบสุดช็อก เลาตาโร่เป็นดาวรุ่งที่น่าชื่นชมเขาใส่ใจในการ พัฒนาฝีเท้าของเขาอย่างมากแต่อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เราเนี่ยต้องมาดูว่าเราจะสามารถใช้เลาตาโร่เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเพื่อคว้าตัวนักเตะชื่อดังกว่าอย่างเมสซี่ได้หรือไม่ นะครับทำไม นะโมรัติถึงพูดแบบนี้ หนึ่งเลยอย่างที่เขาบอกเอาไว้ว่าเมสซี่กำลังจะหมดสัญญาทุกอย่างเกิดขึ้นได้สัญญาของเมสซี่เหลือแค่ปีเดียวนะครับเป็น ประเด็นที่เราเคยพูดกันมาก่อนหน้านี้แล้วบาร์ซ่ายังไม่สามารถขยายสัญญาฉบับใหม่กับเมสซี่ได้สองคือเรื่องมูลค่าทางการตลาดเมสซี่คืออันดับหนึ่งของโลกลูกหนังก็จริงแต่อายุที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันนี้สามสิบสามปี นะครับ ด้วยเรื่องของมูลค่าทางการตลาดมันก็ต้องตกลงนะตอนนี้ค่าฉีกสัญญาของเลาตาโร่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านยูโรนะครับมูลค่าของเมสซี่จากการประเมินของเว็บไซต์ ซี ไอ อี เอส หรือว่า Transfer Market เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโรดังนั้นมันเป็นมูลค่าที่จับต้องได้สำหรับทีมใหญ่หลายๆหลายๆทีมซึ่งอินเตอร์เป็นหนึ่งในนั้นนะครับโมราติเขาก็เลยกล้าที่จะพูดแบบนี้แต่ถ้าเรามองจากหลักความเป็นจริงบาร์เซโลนาไม่มีความสนใจตรงจุดนี้อยู่แล้วนะครับมันก็อาจจะมีบางกลุ่มที่แอนตี้เมสซี่นะครับอันนี้เข้าใจได้มีกลุ่มบางกลุ่มที่แอนตี้เมสซี่ก็บอกว่าเฮ้ยขายไปเถอะนะ จะได้แบบลดลดความกดดันของนักเตะคนอื่นๆภายในทีมบาร์ซ่าทำให้มีอิสระในการเล่นมากยิ่งขึ้นมันก็จะมีแฟนบอลกลุ่มนี้ที่ไม่รู้ถึงความเป็น ไอคอนในวงการลูกหนังทำไมบาร์ซ่าถึงต้องเก็บเมสซี่เอาไว้เพราะนี่คือศูนย์รวมแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของแฟนบอลนะครับทำให้แฟนบอลเนี่ยเชื่อมั่นในสโมสรทำให้แฟนบอลเนี่ย มั่นใจ นะใน วิธีการเล่นของสโมสรนี่คือสิ่งสำคัญนะครับมากไปกว่าเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วถ้าเรา มามองดูจริงๆเนี่ย เมสซี่ในวัยแบบนี้ยังฟอร์มดีกว่านักเตะหลายๆคน นะครับในวัยพีคซะอีก นะดังนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่บาร์ซ่าจะไป มีเอี่ยวกับดีลนี้ด้วยนะครับแน่นอนว่ามันมันไม่ไม่สนใจอยู่แล้วนะซึ่งทางมาก้าเขาก็ออกบทวิเคราะห์นะเขาบอกว่าบาร์เซโลนา not worry by Inter tear of signing Messi นะครับไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลเลยเกี่ยวกับการที่โมราติออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้เพราะว่าเขาไม่ได้มีความคิดที่จะปล่อยเมสซี่ออกจากทีมอยู่แล้วแม้ว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่จะไม่เกิดขึ้นยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่า บาร์เซโลนาเนี่ยมั่นใจว่าจะสามารถขยายสัญญากับเมสซี่ได้แน่นอน นะครับจะสามารถขยายสัญญากับเมสซี่ได้แน่นอน นะแล้วก็เมสซี่เนี่ยไม่ได้มีความคิดที่จะย้ายออกไปไหนบวกกับสไตล์การเล่นของเมสซี่เองนะครับก็ไม่ได้เหมาะกับ แผนการเล่นของอันโตนิโอคอนเต้กุนซืออินเตอร์มิลานนะครับดังนั้นเนี่ย บทสัมภาษณ์ของโมราติ เป็นเพียงแค่สีสันอย่างหนึ่งเท่านั้น ซึ่งสื่อก็บอกเองว่ามันมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันมันไม่เกิดขึ้นเราจะไม่ได้เห็นเมสซี่ไปเล่นที่อินเตอร์มิลานแต่เรามีโอกาสที่จะเห็นเลาตาโร่มาเล่นกับเมสซี่ที่บาร์เซโลนา นะครับดังนั้นก็เป็นสีสันไปละกันสำหรับข่าวนี้นะครับคือผมกลัวว่าเพจอื่นๆจะเอาไปเล่นเป็นประเด็นแบบโอ้อินเตอร์เตรียมดึงเมสซี่ไปร่วมทีมนู่นนี่นั่นทำให้หลายคนแตกตื่นนะครับก็เลยมาชี้แจงกันให้ชัดเจนในวันนี้เลยนะไม่ใช่เรื่องที่ต้องวิตกกังวลกับบทสัมภาษณ์ของมักซิโม โมรัติ นะครับเรื่องต่อมาครับชองเกลโตดีโบกองหลังฝรั่งเศสบาร์เซโลนาปล่อยไปให้กับชาลเก้ยืมตัวใช้งานเป็นเวลาหนึ่งซีซั่นและทำผลงานดีด้วยนะครับ ได้นักเตะยอดเยี่ยมของของชาลเก้ในเดือนกุมภาพันธ์ นะครับในเดือนมกราคมนะ ก็ทีเนี้ย แฟนบาร์ซ่าหลายคนก็เชียร์บอกว่าโอ้ยไปดึงกลับมาเลยไปดึงกลับมาใช้งานเพราะว่าเห็นฟอร์มกับชาลเก้แล้วโอ้โหมีความเร็วแข็งแกร่งนะมาแล้วยืนระยะได้แน่นอนสามารถฝากความหวังเอาไว้ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วในเงื่อนไขการยืมตัวเนี่ย บาร์เซโลนาใส่ออปชั่นนะครับชาลเก้สามารถเซ็นสัญญาถาวรได้ในราคา ยี่ สิบห้า ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก ห้า ล้านยูโร แต่พอมีสถานการณ์ผลกระทบของโควิด สิบเก้า เข้ามาแบบนี้ มันทำให้ชาลเก้อาจจะไม่มีกำลังพอที่จะจ่ายค่าตัวเพื่อเซ็นสัญญาถาวรกับโตดิโบนะครับ มีบทสัมภาษณ์นะของโจเคนชไนเดอร์ครับเป็นผู้อำนวยการกีฬาของชาลเก้เขาออกมาให้สัมภาษณ์เขาก็ยอมรับนะครับบอกว่าด้วย ปัญหาวิกฤตของโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อเรา มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถ อาจจะนะความเป็นไปได้ที่เราจะเซ็นสัญญากับโตดิโบเนี่ยมันลดน้อยลงไปด้วย นะครับความเป็นไปได้ลดน้อยลงไปเราอาจจะไม่สามารถจ่ายค่าตัวของโตดิโบได้ในราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโรบวก add-on อีก ห้า ล้านยูโรรวมเป็น สามสิบ ล้านยูโร นะครับแล้วเดี๋ยวที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราต้องไปดูแผนงานของบาร์ซ่าด้วยว่าเขาจะเอายังไงนะชไนเดอร์บอกว่า ถ้าบาร์ซ่าไม่มีแผนที่จะใช้งานโตดิโบหรือตั้งใจที่จะยังไงแล้วก็แล้วแต่จะปล่อยนักเตะออกจากทีมเราอาจจะใช้วิธีการขอยืมโตดิโบเพิ่มเติมอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับขอยืมใช้งานก่อนแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดในตลาดซัมเมอร์ปีหน้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับต้องรอดูแผนงานของบาร์ซ่าก่อนแต่ถ้าบาร์ซ่าอยากจะดึงกลับไปใช้งานเราก็ปฏิเสธไม่ได้ นะครับเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องทำตามที่บาร์เซโลนาต้องการเพราะว่า เราไม่สามารถมีศักยภาพเพียงพอที่จะจ่ายค่าตัวตั้งแต่ในซัมเมอร์นี้เลยนะครับไม่แน่ว่าเราอาจจะได้โตดิโบกลับมาแล้วหนึ่งปีกับชาลเก้ในบุนเดสลีกาเนี่ยอาจจะช่วยให้เขาได้ประสบการณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่แน่นะครับกลับมาบาร์ซ่าเนี่ยเขาอาจจะได้ลงสนามมากขึ้นกว่าเดิม นะก็ติดตามดูนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับบาร์เซโลนาให้ความสนใจในตัวของเตโอแอกนองเดสครับ แบ็กซ้าย นะของเอซีมิลาน นะครับเคยอยู่กับทั้งแอตเลติโกมาดริดเคยอยู่กับทั้งเรอัลมาดริดตอนนี้ย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานนะครับ ก็ตามเนื้อข่าวเนี่ยแหล่งข่าวต้นทางนะมาจากมาก้านะครับสื่อกระบอกเสียงของฝั่งมาดริดนะบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยวางเตโอแอกนองเดสให้เป็นหนึ่งในออปชั่นตัวเลือกสำหรับแบ็กซ้ายนะครับในกรณีที่พลาดดาวิดอลาบ้า นะหรือเอ่อมี กาเรโลนะครับของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็อาจจะหันมาหาเตโอแอกนองเดสเพราะว่าค่าตัวเนี่ยไม่แพงสี่สิบล้านยูโรนะครับเอซีมิลานตั้งค่าตัวเอาไว้เขาซื้อมาจาก เรอัลมาดริดเนี่ยยี่สิบล้านยูโรนะก็ตั้งค่าตัวไว้สูงกว่าเดิมเนี่ยหนึ่งเท่าตัวสี่สิบล้านยูโรนะครับผลงานกับ เอ ซี มิลานเนี่ยผมก็ได้ดูบ้างปะปลายนะครับก็ ก็ทำผลงานได้ดีนะไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็ถือว่าให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกได้และที่สำคัญคือมี ความคุ้นชินกับ สเปนอยู่แล้วไม่ต้องปรับตัวเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับถ้าดึงมาก็หายห่วงเรื่องของการปรับตัว นะครับแต่ว่าพอมาจากมาก้าเนี่ยเราอาจจะต้องกรองหน่อยและและอีกอย่างหนึ่งมันคือมันเป็นตัวเลือกสำรองนะครับมันยังไม่ได้เป็นแบบตัวเลือกหลัก หรือว่าเป้าหมายหลักที่บาร์ซ่าสนใจจริงๆนะผมยังมองว่ามันยังดูห่างไกล จากจากเราอยู่นะครับช่วงนี้มันช่วงแบบไม่มีข่าว อะไรที่มันจับมาเป็นประเด็นได้สื่อก็ต้องหยิบยกมาพูดถึงก่อนนะครับเตโอแอกนองเดสในราคาสี่สิบล้านยูโรคือถ้าจะเอาเตโอจริงๆอ่ะ เพิ่มค่าตัวอีกนิดนึงไปเอาดาวิดอาราบ้าให้ได้เลยดีกว่า นะครับ อาปิดท้ายนะครับเรื่องของโรนัลดินโญ่วันนี้เจ้าตัวมีการถ่ายคลิป กับเพื่อนในเรือนจำนี่นะครับ <laughs> นะ นี่ก็ในคลิปเนี่ยพูดภาษาสเปนนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยอยู่กับเพื่อนของผมเนี่ยผมฟังไม่ถนัดว่าเพื่อนเขาชื่ออะไรนะเขาบอกว่าผมเนี่ยอยู่กับเพื่อนของผมตอนนี้นี่นะแล้วก็เล่นฟุตบอลด้วยกันด้วยเขาเนี่ยเล่นเป็นกองหลังส่วนผมเนี่ยเล่นเป็นกองหน้านะเดี๋ยวเราจะอยู่กัน ด้วยกันอีกแค่แป๊บเดียวแล้วอีกแค่ไม่นาน นะครับคือจุดหนึ่งเนี่ยคือเอาโทรศัพท์เข้าไปได้ยังไง <laughs> คือปกติแล้วไม่รู้ว่าเรือนจำของต่างชาติเนี่ยเขากฎเดียวกันหรือเปล่าคือห้ามเอาโทรศัพท์เข้าไป นะครับแต่ว่าทำไมโรนัลดินโญ่ถึงมีโทรศัพท์เอออันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้นะครับแต่ว่าตามแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าโรนัลดินโญ่เนี่ยอาจจะ ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำที่ปารากวัยนะครับหกเดือน นะมีโอกาสมีโอกาสที่จะอยู่ถึงหกเดือนเนื่องจากผลกระทบจากโควิดนะครับมันกระทบไปทุกวงการเลยนะเช่นเดียวกันตอนนี้ศาลนะครับก็ไม่สามารถตัดสินคดีได้ต้องเลื่อนการตัดสินคดีออกไปก่อนแล้วกว่าจะได้บทสรุปมาพิจารณาคดีการปล่อยตัวโรนัลดินโญ่ออกจากคุกเนี่ย มันก็อีกนานเลยสื่อบอกว่าตอนนี้ครบหนึ่งเดือนที่เข้าไปอยู่ในคุกอักซันเชียนนะครับของปารากวัยแล้วอาจจะต้องอยู่ถึงหกเดือนเลยทีเดียว โอ้ นะครับอาจจะได้เตะฟุตบอลอีกหลายทัวร์นาเมนต์ <laughs> นะอันนี้แซวนะครับแต่พอเราเห็นภาพแบบนี้เออเราก็ยังแบบ รู้สึกโอเคที่เขาก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ตามปกติในคุกนะครับ นะก็ขอให้ออกมาได้โดยเร็วละกันนะครับเราก็ยังอยากจะเห็นแบบมาเตะแมตช์การกุศลเดิมทีที่บาร์ซ่าวางเอาไว้นะครับจะจัดโปรแกรมเตะให้ก็จำเป็นจะต้องเลื่อนออกไปก่อน นะอยากจะเห็น รอยยิ้มเวลาเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ขอให้ออกมาได้โดยเร็วที่สุดนะครับอ่าโอเคนี่คือข่าวสารที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียด้วยแล้วก็ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอตัวนี้ออกไปด้วยนะครับให้เพื่อนๆแฟนๆบาร์ซ่าหรือแฟนๆทีมอื่นก็ได้มาติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนมาอัปเดตข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ